ทุกสังคมล้วนต้องการคนดี มุมมองใหม่ที่เห็นผู้เสพยาเสพติดเป็นเพียงผู้ป่วย จะทำให้เราได้คนดีกลับคืนสู่สังคม ด้วยความร่วมมือจากทุกฝ่าย ทั้งรัฐและประชาชน กรณีแรก เมื่อผู้เสพยาเสพติดสมัครใจเข้ารับการบำบัดด้วยตัวเอง
ศูนย์ดำรงธรรม1567สวัสดีค่ะ
พี่คะ คือหนูอยากเลิกยาค่ะ พอจะมีวิธีไหมคะ
ตอนนี้หนูใช้ยาอะไรอยู่คะ
หนูใช้
การที่หนูโทรเข้ามาแจ้งประสงค์ขอเลิกยาเสพติดเนี่ยหนูเก่งมากๆเลยนะคะโรงพยาบาลของรัฐทุกแห่งนะคะสามารถบำบัดรักษายาเสพติดได้ทุกโรงพยาบาลและไม่เสียค่าใช้จ่ายหนูอยู่พื้นที่ไหนคะ
หนูอยู่สระบุรีค่ะ
ที่จังหวัดสระบุรีมีโรงพยาบาลบำบัดรักษายาเสพติดได้ค่ะให้หนูไปติดต่อที่แผนกจิตเวชของโรงพยาบาลนะคะให้หนูไปแจ้งเจ้าหน้าที่นะคะว่าอยากเลิกยาเสพติดค่ะพี่ขอเป็นกำลังใจให้น้องนะคะ
ขอบคุณมากค่ะพี่
ขอบคุณเช่นกันค่ะสวัสดีค่ะ
ติดยารักษาได้ แค่ไปโรงพยาบาลของรัฐ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น กรณีที่ 2 ครอบครัวหรือชุมชนขอความช่วยเหลือบำบัดฟื้นฟู
ไอ้พวกนี้เนี่ยงานการไม่ทำเล่นยาเสพติดอีกแน่ๆขืนปล่อยไว้อย่างนี้เนี่ยต่อไปอนาคตลูกหลานเราเนี่ยคงหมดกันพอดี ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่มาดูซะหน่อยแล้ว เบอร์นี้เลย1567สวัสดีครับ
ศูนย์ดำรงธรรม1567สวัสดีครับ
ผมอยากจะแจ้งว่าเด็กๆที่อยู่ในชุมชนของผมที่อยู่เนี่ยน่าจะติดยาเสพติดครับ
อยู่ที่ไหนครับขอทราบชื่อผู้โทรด้วยทราบว่าเป็นอะไรกับผู้เสพยาครับเดี๋ยวเราจะได้ประสานเจ้าหน้าที่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงที่ตรวจสอบครับผม
ประชาชนสามารถแจ้งเหตุเกี่ยวกับยาเสพติดได้ตามช่องทางภาครัฐหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็น ศูนย์ดำรงธรรม 1567 สายด่วนแจ้งเบาะแสยาเสพติด 1386 สายด่วน 191 สายด่วนบำบัดยาเสพติด 1165 สถาบันการแพทย์ฉุกเฉิน 1669 สายด่วนสปสช 1330 สายด่วนกทม 1555 ศูนย์บริการข้อมูลภาครัฐเพื่อประชาชน 1111 หรือหน่วยกู้ภัยต่างๆ เมื่อเจ้าหน้าที่รับเรื่องจะกรอกข้อมูลในแบบฟอร์มกลางที่ออกแบบเพื่อใช้กับทุกหน่วยงาน จากนั้นจะส่งข้อมูลไปจัดเก็บยังฐานข้อมูลการรับเรื่อง ทำการประมวลผล แล้วสั่งการต่อไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ดำเนินการขั้นตอนต่อไปทันที ทีมปฏิบัติการในชุมชนซึ่งประกอบด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจ ฝ่ายปกครอง สาธารณสุข และผู้นำชุมชน จะหารือขั้นตอนการดำเนินการต่อเป้าหมายด้วยวิธีการที่เหมาะสม
แม่แตง แม่แตงจ๋า เต๋าอยู่ไหมจ๊ะ เราอยากคุยกับเต๋าหน่อย
จะมาคุยกับผมเรื่องอะไร ผมไม่ได้ป่วย
ถ้าเธอใช้ยา เดี๋ยวนี้ก็ถือว่าเป็นผู้ป่วยนะ
ยาเยอะอะไร
เฮ้ยเต๋า อยากรักษาไหม ถ้าอยากรักษาเดี๋ยวพี่จะให้มูลนิธิพาไปส่งโรงพยาบาล
ไม่ต้องห่วงนะ โรงพยาบาลจะบำบัดรักษาให้เอง แค่เต๋าตั้งใจเลิกแค่นั้นแหละ หายแน่ เต๋า เห็นกับแม่นะลูกนะ
ครับแม่
เมื่อทุกภาคส่วนยึดหลักว่าผู้เสพคือผู้ป่วย ชุมชนสังคมก็จะโอบอุ้มให้ผู้ต้องการเลิกเสพเข้าสู่การบำบัดรักษาได้ไม่ยาก กรณีที่ 3 ตรวจพบผู้เสพจากเหตุต้องสงสัย
ถอดหมวกก่อนสวัสดีครับไปทำอะไรมาหน้าตาดูอิดโรยจังเลยถอดแมสให้พี่ดูหน่อยครับ
ผมเพิ่งเลิกงานมาครับ
ค่ะพอดีควบกะมา2กะค่ะ
ถ้างั้นตรวจค้นหน่อยนะพี่ไม่มีอะไรนะ เอาอะไรมาหรือเปล่า อ้าวนี่ยาอะไรไม่ใช่ยาแก้ปวดแน่นอนเลยเนี่ย
ยา พี่จอร์ด ทำไมทำงี้อ่ะ
ซัดไปกี่เม็ดแล้วเนี่ย
ผมไม่ได้กินแล้วนะครับคุณตำรวจ
คุณตำรวจคะอย่าจับเลยนะคะคือคนทำมาหากินนะคะถ้าเกิดว่าพ่อติดคุกแล้วแม่กับลูกจะอยู่ยังไงอะคะ พี่ยืนเงียบทำไมเล่าขอร้องคุณตำรวจคุณสิ
อย่าจับผมเลยนะครับคุณตำรวจผมไม่ได้เล่นมา 5-6 วันแล้วครับ
แต่มีไว้ในความครอบครองมันก็ผิดกฎหมายนะแล้วไม่คิดจะเลิกเหรอ จะเลิกไหม
เลิกครับ
เลิกแน่นะถ้าเลิกเดี๋ยวไปทำเอกสารยินยอมเข้ารับการรักษานะตกลงไหม
มีเหตุมั่วสุมเสพยาเสพติดที่เพิงพักขอเจ้าหน้าที่ตรวจสอบครับ
ทราบมาที่ภาพตรวจสอบ
ยังไม่เลิกใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยเอา มาจับผมทำไมคุณตำรวจผมไม่ได้เป็นอะไร
ไปรักษาไหม
ผมไม่ได้เป็นไรผมไปรักษาอะไรคุณตำรวจ
ถ้าตำรวจตรวจพบสารเสพติดในร่างกายคุณจะมีโทษทั้งปรับและจำคุกถ้าสมัครใจบำบัดทางเราจะช่วยให้คุณได้มีโอกาสมีงานทำและได้มีรายได้คุณเอาไหม
ตำรวจพูดจริงป่ะ
พูดจริง
ก็ได้ครับ
ไป ยก
ผู้ยินยอมเข้ารับการบำบัดจะถูกส่งตัวมายังศูนย์คัดกรองการใช้ยาเสพติดเพื่อดำเนินการคัดกรองแบบครบวงจรโดยมีทีมสหวิชาชีพซึ่งเป็นบุคลากรด้านสาธารณสุขได้แก่พยาบาล นักจิตวิทยา นักสังคมสงเคราะห์ดำเนินการคัดกรองสุขภาพกายสุขภาพจิตเบื้องต้นและประเมินปัญหาทางสังคมประเมินระดับความรุนแรงในการใช้ยาเสพติดเพื่อนำผลการประเมินเข้าสู่ที่ประชุมคณะกรรมการศูนย์คัดกรองประกอบด้วยผู้แทนจากชุมชนอาสาสมัครสาธารณสุขตำรวจและเจ้าหน้าที่สาธารณสุขร่วมกันหาแนวทางในการดูแลบำบัดรักษาช่วยเหลือและส่งต่อให้เหมาะสมตามสภาพปัญหาของแต่ละบุคคลต่อไป กรณีที่ 4 ผู้เสพเกิดอาการคลุ้มคลั่ง
แหลมแหลมนี่แม่นะลูก คุณตำรวจช่วยด้วยค่ะคุณตำรวจช่วยด้วยค่ะ
รับหน่อยเร็ว
สวัสดีครับ สายด่วน191ยินดีรับสายครับ
ฮัลโหลคุณตำรวจคะตอนนี้แย่แล้วค่ะมีคนติดยาอาละวาดจะเอามีดฟันแม่ตัวเองค่ะรีบมาด่วนเลยนะคะ
ค่ะฉีดยานะคะคุณหมอได้ค่ะได้ค่ะค่ะ
ผู้เสพที่มีอาการรุนแรงจะถูกนำส่งโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดประเมินคัดกรองเพื่อให้การดูแลและรักษาเบื้องต้นญาติให้ประวัติว่าเข้ารับการบำบัดรักษาหลายครั้งอาการไม่ดีขึ้น
ผู้ป่วยครับตอนนี้ถึงที่โรงพยาบาลแล้วนะครับ เดี๋ยวทางฝั่งเราจะดูแลให้นะครับพยาบาลครับฉีดยาคุมอาการเพิ่มหนึ่งโดสนะครับ
มีอาการยุ่งยากซับซ้อน จำเป็นต้องนำส่งบำบัดรักษาในโรงพยาบาลเฉพาะทาง
ได้ครับเดี๋ยวรอครับ คุณแหลมมีอาการวุ่นวายสับสนค่อนข้างเยอะนะครับ หมอฉีดยาควบคุมอาการไว้ให้แล้วนะครับ
อ๋อ
ดูจากประวัติคนไข้นะครับ
ค่ะ
ใช้สารเสพติดมาค่อนข้างนานเนาะ เดี๋ยวหมอจะส่งต่อคนไข้ไปที่โรงพยาบาลเฉพาะทางนะครับ
ค่ะ
ดูแลเรื่องยาเสพติดนะครับ
ขอบพระคุณคุณหมอมากเลยนะคะ
ครับ ด้วยความยินดีครับ
ก็เดี๋ยวอย่างนี้นะคุณแม่วันนี้ก็ฉีดยาไปแล้วเนาะ
ค่ะ
นะเดี๋ยวก็ต้องให้อยู่โรงพยาบาลก่อน
อ๋อ
นะฮะประมาณสัก2-4 สัปดาห์
ค่ะ
นะอยู่บำบัดยาเนี่ยนะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเกิดสมมติอาการดีขึ้นจะย้ายไปฟื้นฟูเดี๋ยวเราได้คุยกันอีกทีหนึ่ง นะฮะครับ
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณนะคะคุณหมอ
ตามหลักการของประมวลกฎหมายยาเสพติดฉบับปีพุทธศักราช 2564 ได้ปรับเปลี่ยนแนวทางในการบำบัดรักษาผู้ป่วยให้เป็นการบำบัดรักษาผู้ป่วยโดยระบบสมัครใจ และที่สำคัญคือมีการนำชุมชน ครอบครัว และมีการบูรณาการหน่วยงานภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องเข้ามาร่วมในการบำบัดรักษาผู้ป่วย ถือว่าการที่มีการบูรณาการจากทุกภาคส่วนเนี่ยจะสามารถเป็นการเติมเต็มซึ่งกันและกัน ในการดูแลผู้ป่วย กระบวนการบำบัดรักษาและฟื้นฟูทั้งหมดนี้ เรามุ่งหวังที่จะให้เกิดคนดีกลับเป็นการคืนคนดีสู่สังคม ให้ผู้ที่ติดยาเสพติดได้กลับมาเป็นคนที่สามารถดำรงชีวิตในสังคมได้อย่างเป็นปกติสุข
การแก้ไขปัญหายาเสพติดต้องร่วมมือกันทุกภาคส่วนด้วยความเข้าใจร่วมกัน ว่าผู้ติดยาเสพติดคือผู้ป่วย ถ้าป่วยเรื้อรังก็ต้องรักษาอย่างต่อเนื่อง ครอบครัวและชุมชน ต้องเป็นหลักที่พักพิงได้ ช่วยประคับประคอง ลบลืมความผิดพลาด ให้โอกาสและกำลังใจ
ถ้าเป็นเมื่อก่อนใครๆก็ไม่รับนะ แต่ตอนนี้ผมกับเจ้าของกิจการอีกจำนวนมาก ยินดีที่จะรับคนที่รักษาหายแล้วกลับสู่สังคม พรุ่งนี้มาเริ่มงานได้เลย
ขอบคุณมากครับ
เพราะเราเชื่อว่า โอกาสควรมีเสมอสำหรับคนที่พร้อมจะเป็นคนดีของสังคม